สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวอัปเดตล่าสุดนะครับผมของตัว Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ในวิดีโอที่แล้วได้รับเสียงตอบรับ โอ้โห ดีมากเลยนะครับ จะเห็นเพื่อนๆแบบเอ้ยมีคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมีหลายๆคนที่เป็นแฟนของเกมนี้กันนะฮะก็ผมก็จะเอาตัวอัปเดตที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วผมเป็นแฟนของ Final Fantasy Tactics อยู่แล้วมากๆด้วยนะ ยังหาภาคไหนที่ทำเนื้อเรื่องได้เข้มข้น แล้วก็แทนที่ภาคนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ และนอกจากนี้เนี่ย ก็เป็นเกมหนึ่งที่คิดว่ารอแล้วก็จะเล่นนะครับ ก็จะพยายามเอาเจ้าตัวอัปเดตต่างๆ ที่เกมค่อยๆแบบเปิดเผยมาทีละอย่างทีละอย่างมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัววิดีโออ่า trailer กันแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูรายละเอียดกันทีละหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีตัวหน้าเว็บไซต์ที่จะเอามาให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมีข้อมูลอะไรเพิ่มอีกบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
PlayStation five, Play Final Fantasy Tactics: The Ivalice Chronicles launches on September thirtieth. Here's what you need to know. There are two versions of the game to play, Enhanced and Classic. The Enhanced version has an updated script with new additional dialogue and full voiceover in both English and Japanese.
Delita, what do you suppose this is about?
ある程度の想像ならできる。
The game looks better than ever with updated graphics and a new modern U I that helps you strategize more easily. There's also a fast forward feature, new difficulty options, an autosave function, and a tactical view that gives you a bird's eye view of the battlefield. The classic version unites the gameplay and graphics of the original Final Fantasy Tactics in H D, alongside the translation from War of the Lions. Live an untold legend when Final Fantasy Tactics: The Ivalice Chronicles launches September thirtieth on Nintendo Switch two, Nintendo Switch, PlayStation five, PlayStation four, and
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูทีละส่วนนะว่าแบบเอ้ยเจ้า
Final Fantasy Tactics: The Ivalice Chronicles launches on September thirtieth.
ตัว trailer ตัว นี้บอกอะไรเราบ้างนะครับ อ่าก็สิ่งที่คุณต้องรู้นะเกี่ยวกับอ่า Final Fantasy Tactics นะครับ จะมีโหมดที่เป็นอ่า Enhanced นะครับผมกับโหมดที่เป็นแบบ Classic นะครับอ่าในโหมดที่เป็น Enhanced เนี่ยก็จะมีการปรับอ่าพวกกราฟิกต่างๆให้คมชัดมากขึ้น แล้วก็มีการพากย์เสียงด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมีมใน <laughs> ในใน community ต่างประเทศเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าลัมซ่าถามเดต้าว่าเอ้ยนี่มันหมายมันหมายความว่ายังไงเนี่ยเดต้าเดต้าก็ตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นมานะ <laughs> ลัมซ่าก็อีหยัง <laughs> ตอบตอบมาคนละภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ขำๆกันดีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า ก็นี่เขาจะให้ดูพวกตัวที่เป็น ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะเรียกว่า ยู เอ็กซ์ ก็แล้วกันนะครับอ่าของหน้าตาการต่อสู้นะเพื่อนๆจะเห็นว่า turn order นะจะอยู่ทางซ้ายนะครับจะอยู่ทางซ้ายนะเข้าใจว่ามันน่าจะเรียงจากนี้ใช่ไหมหนึ่งก็คือตัวที่อยู่อยู่ล่างซ้ายใช่ไหมแล้วก็มันก็จะเรียงจากตึ๊ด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 ขึ้นไปอย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบว่าอันดับเรียงกันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ดูง่ายขึ้นนะ เวลาต่อสู้ก็จะเนี่ยครับ ก็จะเห็นง่ายขึ้น อ่า ฟีเจอร์นี้น่าสนใจนะครับ ฟีเจอร์นี้เป็นเป็นฟีเจอร์ fast forward นะครับสำหรับเพื่อนๆ หลายๆ คนที่เล่นเอ่อเล่นเอ่อ Final Fantasy Tactics แล้วอาจจะเบื่อเรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันที่มันนานมันต้องรออะไรอย่างเงี้ย ก็ฟีเจอร์นี้มีเข้ามาตั้งแต่ War of the Lion ใน iPad ใน iOS ด้วยนะครับ ในใน Android อ่ะภาคภาคล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะแบบเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีระบบ auto ให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูนะครับผมในพวกที่เป็นแบบไอ้ตัวที่เป็นกราฟิกว่าเฮ้ยแบบมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับก็ย้ายมาทางนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบฉบับคลาสสิกฉบับคลาสสิกก็จะเป็นแบบกรากราฟิกที่เป็นพิกเซลนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็เกมจะออกวันที่ สามสิบ นี้นะครับ ก็ลงทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch สอง นะ PlayStation สี่ PlayStation ห้า นะ อ่านะครับ แล้วก็ Xbox ก็ออกด้วยนะ Steam ด้วยนะ อันนี้ผมว่าก็ดีนะ ถ้าออกใน Steam ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งให้ให้แฟนๆ Final Fantasy ที่อยู่บน Steam เนี่ยได้เล่นกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะอ่าอันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับผมของเกมในฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันกันละกันว่า เอ๊มีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอแอบขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ ขยายขนาดนิดนึงนะครับ นี่ ตัวเว็บไซต์ใหญ่มากนะครับ อืด อ่าก็มีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ อันนี้นะ นี่ฮะ นี่ The Ivalice Chronicle นั่นเองนะครับ ผมใส่ไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ มันจะได้แบบว่าเห็นแบบเต็มมิติเลยนะครับ นี่ นี่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเว็บไซต์กันนะครับ ก็ตัวตัวเว็บไซต์ก็แบบว่าเปิดตัวได้ฮารุฮารานะครับ อ่า ก็บอกว่าเนี่ยครับวันที่เก้าอ่า เดือน เก้า วันที่ สามสิบ นะ on sale นะครับ Switch หนึ่ง Switch สอง พี เอส ห้า พี เอส สี่ อ่า Xbox Series นะครับ Steam นะครับ ก็ เนี่ยอย่าลืมไปเตรียมตัวเล่นกันนะครับ นี่มีเรื่องแบบมีเรื่องคลาสเรื่องอะไรเข้ามาให้ดูแล้วด้วยนะนะก็ให้ให้เพื่อนๆไปรับชมกันด้วยนะครับ อ่า ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้แบบเป็นรายละเอียดใช่ไหมอ่าที่เราเล่าให้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมอันนี้แบบเป็น enhance ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันปกตินะครับ อ่า ก็เป็นคลาสสิกเลย อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะ อ่า ก็เป็นสงครามของสองฝั่งนะครับผม อ่า ก็ นี่ฮะ จอ enhance มีอะไรบ้างนี่ฮะ ในวิดีโออันนี้เราก็จะเห็นใช่ไหม ลัมซ่าแอคเกรสอ่ามุสตาดิโอใช่ไหมนี่ฮะ ก็เนี่ยมี การเดินอ่าพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับ มีคำอธิบายด้วยนะ เออ อันนี้ดีขึ้นนะครับ แล้ว Final Fantasy Fantasy Tactics เนี่ยไม่ใช่เป็นเกมที่แบบว่าเจ๋งแค่เนื้อเรื่องนะ ตัวระบบเกมเนี่ยก็ทำได้แบบโอ้โหสุดติ่งมากเลยนะครับ ผมก็หลังจากที่ผมแบบ ห่างหายจากเกมนี้มา จริงๆ ผมเล่นครั้งสุดท้ายน่าจะในใน Steam เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะ เออ แต่ว่าทีนี้จะบอกว่าแบบมัน เออมันแบบตัวระบบมันแบบมันว้าวซ่ามากเลย คือแบบว่ามันมีเรื่องอ่า stat ต่างๆ ที่แบบเอ้ยผมยังไม่รู้ด้วยนะ เออ เจ๋งมากๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ นี่ครับอ่าเรื่องคลาสนะ ตอนนี้คลาสเขาบอกว่ามี ยี่สิบ นะอ่าที่ข้อมูลที่ออกมาล่าสุดเนี่ยคือมี ยี่สิบ หรือจะเป็น คือผมกำลังเดาว่าหรือว่าเกมเนี่ยพยายามที่จะแบบเอ้ยค่อยๆ เปิดไพ่มาทีละใบอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้เขาบอกว่าตอนนี้มี ยี่สิบ ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นเลข ยี่สิบ เนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นของ Final Fantasy Tactics ภาคปกติใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเป็นภาค War of the Lion น่ะมันควรจะมีอีก สองคลาสใช่ไหมครับ นั่นก็คือมี Onion Knight ใช่ไหมกับตัวที่เป็น Dark Knight อ่ะอ่านะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Onion Knight กับ Dark Knight ยังไม่ออกมานะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือ สิบเก้า คลาสนะจะสังเกตได้ว่าในรูปนี้ยังไม่มี Bard นะครับอ่า Bard ก็คือวณิพกพเนจรนั่นแหละยังไม่ปรากฏออกมานะครับ ก็รอลุ้นกันละกัน คือผมอยากให้เอาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอยากให้เอาแบบไอ้เจ้าตัว Dark Knight กับอ่ากับเจ้าตัว Onion Knight ใส่เข้ามาด้วย หรือถ้าเกิดว่ามีคลาสใหม่ด้วยก็จะดีมากเลยนะ แต่อันนี้คือเข้าใจว่าแบบมันเออมันก็เดี๋ยวเราต้องรอดูแหละ มีเวลาอีก สาม เดือนนะครับ ทางเกมก็คงค่อยๆทำการตลาดอะน่าจะแบบเปิดทุกอย่างมาหมดเลยทีเดียวไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อันนี้ยังเป็นสิ่งที่อันโนนอยู่นะครับ อ่า ก็เนี่ยมีวิดีโอเกี่ยวกับคลาสด้วยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปอ่าเดี๋ยวเราไว้เพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์แล้วดูตรงนี้ได้นะครับ ก็ตัวคลาสเนี่ยจะใบ้ๆให้ก่อนละกันว่ามันจะมีแบบไม่ไม่หมดทุกตัวในในนี้ด้วยนะคลาสที่มันออกมาก็จะแบบมีพวกตัวแบบอ่าตัว monster ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็บินมังกรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในวิดีโอนี้ด้วยนะครับเนี่ยตัวละครก็เล่าให้ฟังอ่ะใครเป็นคนพากย์อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยมีหลายตัวเลยนะครับ Death Side Dark Arcard อะไรเงี้ยนะอ่ามีอาร์การ์ดด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้นี่ผู้ทรยศนะฮะผู้ทุรยศของเรานะอ่ามีเสียงให้ฟังด้วยใช่ไหมเนี่ยอ่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะของ Final Fantasy Tactics นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมจริง ถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆในช่องนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ผมพยายามจะเอาพวกรายละเอียดต่างๆของเกมนี้มาให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Final Fantasy Tactics นะครับ รอจนกระทั่งวันออกแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ <laughs> อยากเล่นมากเลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะมี survey อยู่อันนึงด้วย อาจจะฝากถามเพื่อนๆด้วยว่า เอ้ย เดี๋ยวว่าถ้าผมจะเล่นเกมนี้ไปก่อนที่เกมมันจะเปิดด้วยเนี่ย เออ มันจะเพื่อนๆจะอยากดูไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะขอฝาก survey เอาไว้ เดี๋ยวคงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ในในวิดีโอด้านล่างแล้วกันนะครับ แบบอยากให้ผมแบบเริ่มเล่นเกมนี้ในเวอร์ชัน iPad หรือว่าเอามารีวิวไหมก่อนที่ตัวเต็มตรงนี้จะออกมานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง two noobs ของเราก็เดี๋ยวเอาข่าวสารมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย